กลุ่มเพื่อไทยนครเชียงใหม่ พิงพระนครเดิม นำทีมโดยเฮียน้อย หรือนายชาตรีเชื้อมโนชาญ และทีมผู้บริหาร จัดแถลงข่าวเปิดตัวเพื่อลงสมัครในการเลือกตั้งตามประกาศของสำนักกรรมการการเลือกตั้ง วงเล็บกกต.ตำแหน่งนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ และสมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงใหม่ ในวันที่ 28 มีนาคม 2564 นายชาตรีเผยว่าทางกลุ่มเพื่อไทยนครเชียงใหม่ ได้มีการเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งในครั้งนี้มานานกว่า 3 ปี โดยมีการลงพื้นที่ในชุมชนอย่างต่อเนื่องเพื่อเก็บข้อมูลในเชิงปัญหาในระดับชุมชนและแนวทางการพัฒนาเมืองอย่างเป็นระดับทำให้ทางทีมมีความพร้อมอย่างมากในการเข้ามาแก้ปัญหาของเมืองเชียงใหม่ในระยะเร่งด่วนและในระยะยาว ลองมาฟังการเปิดใจของว่าที่นายกเทศมนตรีและทีมผู้บริหาร เช่น พลตำรวจตรีวีรวุฒิเนียมน้อย อดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย เชิญฟังครับ
ที่ผมเคยมาอยู่เชียงใหม่ ตอนนั้นผมมาอยู่เชียงใหม่ตั้งแต่ปี 2522
แล้วได้ลูกน้องว่าที่ผู้สมัครสพเนี่ยมาช่วยนะเจ้าแอ้มีความเชื่อว่าการทำบุญกับคนป่วย จะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นเป็นกลุ่มที่เราจะต้องได้ไปช่วยเหลือเปิ้นนะเจ้าเนี่ยอย่างเปิ้นถึงนึกถึงเราจะเห็นได้ว่าแอ้บ่ได้ช่วยเหลือแค่ในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ โครงการนี้ถูกร้องเรียนแล้วนะเจ้า ถูกร้องเรียนไปที่ปปช.ถูกร้องเรียนไปที่ศูนย์ดำรงธรรม และล่าสุดถูกร้องเรียนไปที่กรรมาธิการการกระจายอำนาจ แอ้ก็เข้าไปชี้แจงเรียบร้อยนะเจ้า เปิ้นก็เห็นถึงเจตนาที่หมู่เฮาได้ทำตรงนี้ เพราะว่าบ่มีการร้องเรียนว่าแอ้เก็บสตางค์เปิ้นแม้แต่บาทเดียว แล้วของเหล่านั้นแอ้บ่ได้ถือเงินแม้แต่บาทเดียวนะเจ้า เงินทุกบาททุกสตางค์จะอยู่ที่วัด แล้วก็ท่านเจ้าวาดเมตว่าสามารถออกใบอนุโมทนาได้ทุกบาททุกสตางค์นะเจ้า เรามีความโปร่งใส และเราบ่ได้รับแต่เงินอย่างเดียว เรารับของดีสอมาด้วย ถามว่ารังเกียจเปิ้นก็เฮาก็มันตอบบ่ถูกนะเจ้า ไอ้บุญยฤทธิ์ว่า เปิ้นนึกถึงเฮา แล้วเฮาจะบ่หื้อความ เอื้ออาทรต่อเปิ้นเลยกา ให้มีความรู้สึก
เพื่อเป็นกำลังใจ ในการจัดทำคลิป ของสำนักข่าว9ล้านวิว โปรดกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วย